สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับอดีตทหารพรานจู่โจมกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยครับ บุกยึดเนินนรกเก้าศูนย์เก้า หลังจากที่เมื่อวานนี้กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าศูนย์ได้กลับเข้ามาที่เขาค้อนะครับเพื่อมาสับเปลี่ยนกำลังของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่แปดซึ่งกองร้อยเก้าสี่แปดนี่ก็ได้รับความสูญเสียจำนวนมากนะครับ จึงส่งกองร้อยทหารพรานที่เก้าห้าศูนย์ขึ้นมาสับเปลี่ยนในการทำหน้าที่คุ้มกันการสร้างทางบนเขาค้อนะครับในขณะเดียวกันนะครับวันนั้นซึ่งหลายๆวันที่ผ่านมานะครับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองเอี่ยวกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่เอี่ยว และกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่เจ็ดก็ได้เข้าโอบล้อมเนินเก้าศูนย์เก้าซึ่ง ทั้งสามกองร้อยก็โอบล้อมไว้หลายวันแล้วนะครับและแม้ว่าหลายวันที่ผ่านมาทั้งสามกองร้อยก็พยายามที่จะบุกขึ้นยึดเนินซึ่งเป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนเขาค้อ แต่ก็ถูกผู้ก่อการร้ายบนเขาค้อนี่ยิงต่อต้านนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะรุกคืบเข้าไปยึดที่เนิน ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับฝ่ายทหารพรานจู่โจม จากค่ายปักธงชัยกองร้อยเก้าสองหนึ่งกองร้อยเก้าสี่หนึ่งและกองร้อยเก้าสี่เจ็ด ก็ได้เสียชีวิตและบาดเจ็บไปหลายนายแต่แม้ว่าจะถูกขัดขวางอย่างหนักนะครับแต่ทหารพรานทั้งสามกองร้อยก็ไม่ได้ท้อถอย นักรบของเราทุกคนยังพยายามจะรุกขึ้นไปที่เนินเก้าศูนย์เก้า เพื่อยึดฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่บนนั้นให้ได้ซึ่งในเวลาที่ผ่านมาแม้เพื่อนของพวกเราจะได้รับบาดเจ็บไปมากเท่าไหร่ความแค้นก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณมากเท่านั้นยิ่งทำให้ทหารพรานทั้งสามกองร้อยของเรายิ่งจะต้องเผด็จศึกให้เร็วขึ้นเท่านั้นในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทหารพรานจู่โจมทั้งสามกองร้อยก็ได้รับคำสั่งจากพันตรีพโยมเกตแก้ว หัวหน้าชุดควบคุมและประสานงานโครงการห้าหนึ่งสามส่วนแยกที่สิบสามเขาค้อก็สั่งให้ทั้งสามกองร้อยที่ล้อมเนินไว้ให้บุกขึ้นยึดเนินเก้าศูนย์เก้าให้ได้ภายในวันนี้นะครับหรือว่า ให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าขืนช้าไป ความสูญเสียก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นของฝ่ายเรานะครับเช้าวันนั้นของเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่สายหมอกสีขาวโปรยปลายลงมาดังสายฝนเขาค้อวันนี้จึงขาวโพลนไปทั้งลูก ความหนาวเย็นแผ่กระจายไปทั่วขุนเขา ความหนาวและความตายรอทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยทั้งสามกองร้อยอยู่บนเนินเก้าศูนย์เก้า มันคือ ฐานที่มั่นสำคัญ ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อ ที่พวกเราเรียกเขาว่าไอ้เปีย นะครับ แม้ว่าความหนาวเหน็บ ของสายหมอกวันนี้ จะหนาวเหน็บเพียงเพียงใด แต่มันก็ไม่ทำให้ ทหารพรานของเรา สะทกสะท้านหรือพรั่นกับอุปสรรคต่างๆที่จะขวางหน้าอยู่ เพราะทุกคนรู้ดีว่า พวกเขา มาทำอะไรที่นี่ ทั้งสามกองร้อย จึงได้ปฏิบัติตามแผนทันที ทุกคนฝ่าความตายขึ้นไปที่เนินเก้าศูนย์เก้า ก่อนตะวันจะตกดินวันนี้ทุกคนได้บอกกับตัวเองว่า เราจะต้องยึดฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนเนินนี้ให้ได้ซึ่ง หากว่าสมรภูมิแห่งนี้ เนินแห่งนี้ที่เราขึ้นไปยึดได้การ control หรือว่าการควบคุมพื้นที่ก็จะง่ายขึ้นเพราะมันเป็นเนินสูงข่ม ที่พวกเราต้องสูญเสียกัน ที่ผ่านมาก็เพราะว่าฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เนินแห่งนี้ มันเป็นเนินสูงข่มเขาใช้เป็นฐานที่ตั้งปืนคอยิงถล่ม ซึ่ง ทหารของเราก็จะอยู่ต่ำกว่านะครับเราจึงจำเป็นจะต้องขึ้นยึดเนินเก้าศูนย์เก้าให้ได้ที่ตีนเนินเขาด้านเก้าศูนย์เก้า ด้านทิศตะวันออกนะครับ ทางกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองหนึ่ง ได้วางกำลังโอบไว้ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่หนึ่งและกองร้อยเก้าสี่เจ็ดก็ขยาย เป็นวงกลมนะครับล้อมรอบเนินไว้และก็มาบรรจบกัน ในทุกด้าน เมื่อ ทุกคน สามารถจับมือกัน สามารถโอบล้อมเนินจดกันได้แล้วนะครับ ทางหัวหน้าชุดโจมตี ก็ได้เปิดฉากการโจมตีพร้อมๆกัน และก็ทุกคนก็รุกขึ้นไปข้างหน้า ทุกคนจะต้องปีนเนินเขาสูงขึ้นไปยิง ฝ่าหากระสุนของข้าศึกหรือว่าของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ขึ้นไป ตามที่พันตรีพยมเกตแก้วได้สั่งการมานะครับ ทุกคนจะต้อง ยึดเนินให้ได้ตามกำหนดนะครับ นักรบเมื่อรับคำสั่งก็ต้องทำทันทีและก็ทำให้ดีที่สุด นั่นแหละคือนักรบของทหารพรานจู่โจมแห่งค่ายปักธงชัย แสงแดดยามเช้าบนเขาค้อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พยายามชอนชัยฝ่าสายหมอกลงมาแต่ก็ทำได้อย่างยากเย็น แต่มันก็ไม่ยากไปกว่าภารกิจที่ทหารพรานจู่โจมทั้งสามกองร้อยที่จะต้องยึดเนิน แห่งนี้ไว้ให้ได้ภายในวันนี้ เมื่อถึงเวลา วันวอเวลานอ ทั้งสามกองร้อยก็ค่อยๆคลืบคลานลุกขึ้นไป ที่หมายคือเนินสูงข่ม แห่งเนินนรกเก้าศูนย์เก้านั่นเอง ทหารพรานจู่โจมทั้งสามกองร้อยพยายามค่อยๆบุกขึ้นไปคืบคลานขึ้นไปอย่างช้าๆและเงียบที่สุดเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้นะครับเพราะว่า หากว่าทางผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตรวจการเห็น ความตายก็จะมาเยือนพวกเขาเพราะว่าพวกเราที่ขึ้นไปนั้นอยู่ในที่ต่ำ ส่วนข้าศึกอยู่ในที่สูงบนยอดเนิน ขณะที่คลืบคลานฝ่าสายหมอกอันขาวโพลนไปนั้นนะครับทันใดนั้น เสียงปืนของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา ทั้งปืนอาก้าปืนกลปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และก็ เสียงปืนปรสนะครับ ดังสนั่นหวั่นไหวมาจากยอดเนิน เสียงปืนอาก้าปืนปรสปืนคอและก็เสียงปืนกลของผกคคำรามมาจากทุกทิศทุกทางเลยนะครับตอนนั้น หากระสุนได้พุ่งเข้าไป ยังเป้าหมาย ที่รอบๆที่ทหารพรานของเรากำลังรุกคืบเข้าไปนะครับ หากระสุนจำนวนมากของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่พุ่งตรงมายังทหารพรานได้ถูกกิ่งไม้ อยู่เหนือหัวของนักรบค่ายปักธงชัยขาดลงสะบั้น ลูกปืนปรสขนาดห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรระเบิดดังบึ้มบึ้มบึ้ม เมื่อกระแทกเข้ากับดินหิน ที่อยู่รอบตัวของนักรบค่ายปักธงชัย ตอนนั้น ไม่ว่าต้นไม้ดินหินกระจุยกระจายฝุ่นลอยคละคลุ้งตลบอบอวนทั่ว บริเวณที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยคืบคลานขึ้นไปนะครับ นอกจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าผกค จะยิงอาวุธ พวกนั้นใส่ทหารพรานแล้วเขายังยิงปืนคอมาจากเนินอีกเนินหนึ่งนะครับเสียงดังป๊อกวีดบึ้ม ตกไม่ไกลจากทหารพรานของเราเลย เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทสถานเขาค้อ อำนาจของลูกปืนคอหกสิบก็ไม่ต่างจากลูกปรสห้าสิบเจ็ดสักเท่าใดนัก เพราะถ้าหากว่ามีใครโดนเข้าไปแล้วรับรองว่าตายอย่างแน่นอน ทหารพรานทั้งสามกองร้อย ต่างหาที่หลบ และก็เอาตัวรอดให้ได้จากหากระสุนของผู้ก่อการร้ายของ อ่าที่อยู่บนเนินยิงลงมานะครับ ทุกคน ก็ไม่ละความพยายามยังจะบุกต่อไปเพื่อพิฆาตไพรีให้ดับดิ้น เพราะนี่คือผืนแผ่นดินไทยนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันเสียงยิงต่อสู้กันทั้งสองฝ่ายก็ดังสนั่นหวั่นไหว ไม่มีใครยอมใคร ฝ่ายทหารพรานก็ต้องบุกขึ้นยึดเนินให้ได้ฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อ ก็ต้องยิงต่อต้านไม่ให้ทหารพรานของเราบุกขึ้นไปนะครับ เสียงอาวุธนานาชนิดของนักรบค่ายปักธงชัยทั้งสามกองร้อยได้ยิงตอบโต้และก็รุกคืบขึ้นไปบนเนินเก้าศูนย์เก้า เสียงจรวด อาร์ พี จี เจ็ด ปืน เอ็ม สิบเก้า ปืนกลจานปืนอาก้า ดังสนั่นหวั่นไหว รอบฐานนะครับรอบฐานไอ้รอบเนินเขา ที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยอยู่เพราะว่าเขาพวกเขาต่าง ทุกคนทุกกองร้อยก็ยิงสาดขึ้นไปข้างบน แม้ว่าจะอยู่ต่ำกว่าแต่ทุกคนก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะบุกขึ้นไปโชคดี ที่ยังมีก้อนหินอะไรมากมายนะครับบนบนทางที่จะขึ้นไป ที่พวกเราโอบเขาขึ้นไปมันจะมีพื้นที่ที่ มีก้อนหินและเกะและกาอยู่ทหารพรานของเราก็อาศัย ก้อนหินเหล่านั้นแหละครับ ในการบังกระสุนบังสะเก็ดระเบิด ที่ทางผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยิงมา บนเนิน เก้าศูนย์เก้า เวลานี้นะครับในเช้าวันนี้ เต็มไปด้วยควันปืนควันระเบิดลอยกระจาย พร้อมกับเสียงระเบิดดังบึ้ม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 ตลอดเวลา ประกายไฟจากแรงระเบิดของ ลูกปืนคอลูกปรสและก็ปืน เอ็ม สี่สิบเก้า สว่างวาบวาบวาบเป็นสีส้มอมแดง เพราะว่า มีสายหมอกตอนเช้านั่นเองนะครับ ตอนนั้น มันเป็นฉากที่การมันเป็นฉากการต่อสู้ที่ถือว่า ดุเดือดเลือดพล่านมาก นะครับ ในขณะที่ทหารพรานบุกขึ้นไปแล้วก็ยิงต่อสู้อย่างหนักนะครับก็นอกจากจะมีเสียงปืนเสียงระเบิดที่พวกเราได้ยินนะครับยังมีเสียงคนที่ถูกยิงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะครับ เมื่อเพื่อนของเราได้รับความเจ็บปวดเพื่อนๆก็ลากกันออกมาหาที่หลบตรง ตรงโขดหินนะครับแล้วก็ทำการฉีดมอร์ฟีนป้องกัน แก้ปวดให้นะครับ เหตุการณ์ก็จะดังระงมอยู่เป็นระยะระยะ คนเจ็บถูกลากเข้าหาที่กำบัง ก่อนที่จะหามร่างของเพื่อนของเรากลับไปฐานด้านล่าง ฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ถูกถล่มอย่างหนักตอนนั้น ฐานของเขาบนเนิน เก้าศูนย์เก้า นี้ คิดว่าน่าจะ พังพินาศไปแล้วเพราะว่า ถูกจรวด อาร์ พี จี และก็ปืนคอของเรายิงสนับสนุน ลงตรงกลางเนินนั้นกระจุยกระจายเลยนะครับไออาคารของเขาที่เรามองเห็น และก็สะเก็ดระเบิดที่ทหารพรานของเรายิงจรวด อาร์ พี จี เข้าไปบนเนินนั้นได้ฉีกร่างของ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในฐาน จำนวนมาก ทำให้พวกเขาต้องเสียชีวิตบนเนิน การรบกันก็เหมือนกับการสาดน้ำก็หากันนั่นแหละครับ ย่อมจะเปียกกันทั้งสองฝ่าย อยู่ที่ว่าใครจะเปียกมากเปียกน้อยแค่นั้นเอง ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย บางครั้งก็ต้องยอมเปียกจนโชคถ้าหากว่า พวกเรา จะใช้ความเปียกนั้น มา แลกกับชัยชนะที่เราต้องการ สำหรับพวกเราแล้ว ไม่ได้คิดอะไรมาก ขอให้ภารกิจสำเร็จแม้จะเสี่ยงพวกเราก็ ไม่สนนะครับ สำหรับทหารพรานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับเพื่อนๆก็ฉีดมอร์ฟีนแก้ปวดให้แล้วก็ทำแผล แล้วก็รอเวลาจังหวะที่เสียงปืนเงียบ แล้วก็หามเขากลับลงไป เพื่อส่งไปที่ฐานบก.และก็ ให้เฮลิคอปเตอร์ส่งกลับแนวหลังนะครับ เสียงหัวหน้าชุดโจมตีของพวกเรานะครับทั้งสามกองร้อยก็ได้ตะโกน ลั่น บุกขึ้นไปบุกขึ้นไปนะครับ ทุกคนก็บอกกับตัวเองว่าวันนี้ก่อนตะวันจะตกดิน แผ่นดินไทยบนเนินเก้าศูนย์เก้า มันจะต้องกลับมาเป็นที่ยึดครองของพวกเราเราจะต้องขึ้นไปยึด ขึ้นไปเหยียบเนินเก้าศูนย์เก้าให้ได้ ให้สมกับ คำว่ากูผู้ชนะแห่งค่ายปักธงชัย ทุกคนบอกกับตัวเองว่าอย่างนั้นนะครับ เสียง ยิงกันสนั่นหวั่นไหวนะครับและทุกคนก็ลุกคืบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ หัวหน้าชุดโจมตีของเราก็ตะโกนบอกลูกน้อง ซึ่งบอกลูกชุดในกองร้อยนะครับให้บุกขึ้นไป ผสมผสานนะครับเสียงร้องตะโกนผสมกับเสียงปืนเสียงระเบิดที่ทั้งสองฝ่ายยิงเข้าหากันทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยต่างรุกรบลุยฝ่าความตายขึ้นไปชนิดที่ว่า ลืมตายนะครับลืมความตายซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่ น่ากลัวนะครับเพราะว่าความตายอยู่บนหน้าบนอยู่ด้านหน้าของพวกเขาที่สูงกว่านั่นเองทุกคนก็ยังพยายามลุกคืบขึ้นไปยิงต่อสู้ขึ้นไป ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เขาไม่ยอมให้เราขึ้นไปง่ายๆนะครับเพราะว่า ฐานที่มั่นแห่งนี้ เป็นเนินสูงข่ม ที่เขาจะต้องรักษาไว้ให้ได้ ในขณะเดียวกันเสียงอาวุธทั้งสองฝ่ายก็ยิงถล่มกันไม่หยุดนะครับ ลูกระเบิดขนาดสี่สิบมิลลิเมตร บุ้งของทหาร ป่าหรือว่าพวกเราเรียกว่าไอเปียนี่นะ ได้พุ่งแหวกอากาศ ตกออกไป ไม่ไกลจากทหารพรานนะครับเสียงระเบิดดังกึ้ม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  มันเป็นการยิงต่อต้านอย่างหนักจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มัน ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไงนะครับสำหรับการรบที่เนินเก้าศูนย์เก้าครั้งนี้มันเป็นการต่อสู้กันที่ ดูเดือดเลือดพล่านจริงๆเสียงหัวหน้าชุดโจมตีของกองร้อยทหารพราน ของเรานะครับก็ได้ตะโกนบอกลูกชุดแม้ว่าจะโยนยิงต่อต้านแค่ไหนก็ต้องบุกขึ้นไปบุกขึ้นไปให้ได้ยึดเนินขึ้นไปให้ได้ตอนนั้นปีกซ้ายปีกขวานะครับต่างก็ ลุยขึ้นไปแม้ว่าจะถูกผู้ก่อการร้ายยิงต่อต้านแต่เมื่อ ผู้ก่อการร้ายถูกทหารพรานจู่โจมค่ายพงชัยบุกอย่างบ้าคลั่ง เสียงปืนดังระงมรอบๆ ฐานที่มั่นของเขานะครับ ทำให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เสียงปืนที่เขายิงต่อต้านค่อยๆเบาบางลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิงกันอยู่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับในที่สุดเสียงปืนของผู้ก่อการร้ายก็เงียบไป ซึ่ง การเข้าโอบล้อมด้านครั้งนี้นะครับเราโอบล้อม ประมาณไม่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 ถึงรอบนะครับเพราะว่าอีกด้านหนึ่งมันเป็นป่า มันเป็นป่าที่จดไปทางเขาอีกลูกหนึ่ง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ได้หนีออกไปด้านนั้นนะครับ ทำให้ ทหารพรานจู่โจมของเราสามารถยึดเนิน เก้าศูนย์เก้า ได้ในเวลาไม่ถึงวันก่อนที่ตะวันจะตกดินตาม ตามที่เราตั้งไว้นะครับทุกคนตั้งความหวังไว้ว่าก่อนตะวันจะตกดินวันนี้ เราจะต้องยึดให้ได้และ ทหารพรานจู่โจมทั้งกองร้อยเก้าสิบสองเอี่ยวเก้าสี่เอี่ยวเก้าสี่เจ็ด ก็สามารถ ยึดเนินเก้าศูนย์เก้าได้ ในที่สุด เนินเก้าศูนย์เก้าก็กลับมาเป็นของ ทหารพรานจู่โจมแห่งค่ายปักธงชัยผกค เขาค้อก็ได้หนีกลับไปไม่รู้หายหัวไปที่ไหนนะครับเพราะว่าด้านอีกด้านหนึ่งของภูเขาก็จะเป็นป่าดงดิบ เขาก็หายไป เมื่อทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยยึดเนินได้แล้วก็ วางกำลังอยู่รอบๆแล้วก็จัดกำลังเข้าเคลียร์พื้นที่บนเนินนะครับ ขณะที่ เราเข้าเคลียร์พื้นที่ปรากฏว่าฐานที่มั่นที่แห่งนี้มันเป็นฐานที่มั่นที่แข็งแรงมากมีคูเลตรอบๆแล้วก็มีป้อมมีบังเกอร์ มีเรือนโรงหลายโรงนะครับเป็นเป็น เขาเรียกว่าเรือนโรงที่ทำจาก ไม้แล้วก็มุงด้วย หญ้าคา ก็หลายหลังจากการสำรวจดูแล้วปรากฏว่า มันเป็นฐานที่ใหญ่ที่มั่นคงมากนะครับมิน่าแหละเขาถึง หวงแหนฐานแห่งนี้ยิ่งนักเพราะว่าเรา ใช้กำลังถึงสามกองร้อยเข้าโจมตีหลายวันแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะยึดเนินได้ แต่วันนี้ ทั้งสามกองร้อย บุกโจมตีอย่างหนัก และก็สามารถยึดเนิน นรกแห่งนี้ได้ตามคาดนะครับ ซึ่งจากการตรวจค้นนะครับเราคาดว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้หนีไป ก่อนที่ทั้งสามกองร้อยจะเข้ามาถึงขณะนั้น เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ทหารพรานจู่โจมกองร้อยเก้าสิบสองเอี่ยวกองร้อยเก้าสิบสี่เอี่ยวกองร้อยเก้าสิบเจ็ดเมื่อยึดฐานที่มั่นได้แล้วก็ได้วิทยุไปที่ พันตรีพยมเกตแก้วเพื่อรายงานสถานการณ์นะครับ เมื่อทางพันโทพยมเกตแก้วรับทราบ ก็ให้ทหารพรานจู่โจมทั้งสามกองร้อยนี้วางกำลัง ตรึงไว้รอบๆแล้วก็เข้าตรวจค้น และก็ให้ใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่เพราะว่าภายในฐานนั้นอาจจะมีกับระเบิดทุ่นระเบิดที่ทางผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นี้เขา วาง เป็นแผนของเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับเราต้องรอบคอบ คืนนั้นทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยก็สามารถยึดเนินไว้ เพื่อที่จะรอกำลังส่วนอื่นๆนี้ ขยับเข้ามานะครับก็รักษาฐานที่มั่นไว้ และฐานที่มั่นแห่งนี้ในเวลาต่อมา ทางบก ของทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยบ้านภูหลวงก็ได้ย้ายฐานขึ้นมาตั้งอยู่บนเนินเก้าศูนย์เก้าแห่งนี้นะครับ แล้วก็ส่งกำลังทหารพรานของเราก็ออก ทำการ คุ้มกันการสร้างทางต่อไป ภารกิจของเราวันนี้จบสิ้นแล้ว แต่หน้าที่ของทหารพรานก็ยังไม่จบสิ้น โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ รับรองว่าดุเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ